สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาทำวิดีโอต่อจากวิดีโอที่ผมเนี่ยพาทุกคนแปลง HTML template ไปเป็น ReactJS นะครับซึ่งในวิดีโอนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดูการทำลูกเล่นนะครับใน ReactJS นะครับก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมาจาก JavaScript นะครับแล้วทุกคนจะมาเขียน ReactJS เนี่ยทุกคนจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับผมเพราะว่าใน React เนี่ยมันจะทำงานพูดว่า logic เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับการใช้ JavaScript ปกตินะแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปนะครับอ่ะซึ่งวันเนี้ยผมจะมาพาทุกคนนะครับทำในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือนี่ถ้าทุกคนย่อหน้าเว็บนะครับลดขนาดให้มันอยู่ในขนาดของมือถือนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้ขึ้นมาก็คือเป็นmobile menu นะครับผมที่เราสามารถกด toggle ได้กด close ได้แบบนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมาดูในแบบ JavaScript เนี่ยเขาก็จะมีการเขียน JavaScript ตรงนี้ใช่ไหมครับก็ตรงนี้นะนี่ toggle between showing and hiding the sidebar when clicking the menu icon นะครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะแต่ทีเนี้ยเราจะมาเขียนแบบ React กันนะครับ ซึ่งมันจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครมาแบบฝึก React แรกๆเนี่ยก็อาจจะงงๆอยู่นะแต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเข้าใจได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาก่อน นี่นะครับจะเป็นเทมเพลตที่ผมทำเมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับอ่ะทีเนี้ยเวลาที่เราย่อหน้าเห็นไหมทุกคนนะครับปุ๊บมาอยู่ในขนาดหน้าจอประมาณ 500 ใช่ไหมฮะต่ำกว่า 600 นะครับนี่มันก็จะเข้ามาในโหมดของ mobile menu นะครับผม ทีเนี้ยนะครับมันก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น sidebar on small screens when clicking the menu icon นะครับผมจะก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตัว nav bar นะครับผมทีเนี้ยตรงนี้เขาวางต่อจาก nav bar ใช่ไหมซึ่งผมก็จะวางต่อจากตัวนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะวางมาแบบนี้เลยนะ แต่ทีนี้มันจะมี error เพราะว่าเราจะต้องใช้เป็น React Fragment นะครับในการครอบมันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจัดระเบียบนิดนึงนะครับผมทีนี้ลองกด save นะ แล้วก็มาดูที่หน้าเว็บนะครับ นี่ ตรงนี้มันจะมี error เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมมาเช็คก่อน มันมีในส่วนของ CSS นะครับCSS ตรงนี้เขาใช้ display เป็น none นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก่อน แล้วก็อะไรอีกevent ตรงนี้นะครับ event จริงๆ event เนี่ยผมลบพวกนี้ทิ้งไปก่อน ผมจะมีแค่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียน event ตรงนี้ไว้ โอเค แล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับที่เขาจะเรียกใช้ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะในการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมมาสร้างฟังก์ชันตรงนี้นะครับไว้นะ ก็คือเป็น close นะครับผม โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับทุกคนก็มาดูหน้าเว็บโอเคได้ละ ลอง refresh ทีนี้เหลือ class นะครับ เราเปลี่ยน class นิดนึงให้เป็น class name โอเคนะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้อ๋อ มีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลบออกนะครับ โอเค นี่นะครับ เวลาเรากดเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีฟังก์ชันไอที่เราเรียกใช้ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำยังไงให้เวลาที่เรากดเนี่ย มันแสดงออกมา ซึ่งตอนนี้มันเป็นnone อยู่ใช่ไหม display นะครับ ซึ่งถ้าผมกำหนดเป็นบล็อกปุ๊บ ทุกคนจะเห็นนะว่ามันจะมีไอตัว sidebar เนี่ยสไลด์ออกมาเห็นปะเออ นะครับผม อ่ะ จริงๆ ตรงเนี้ยมันก็ง่ายๆเลยนะครับผม ก็คือเราก็แค่ไปสร้าง state ขึ้นมานะ เออ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง import use state เข้ามานะครับ แล้วผมก็จะสร้าง state นะ ชื่อว่า is toggled นะครับ แล้วก็ set is toggle ค่าเริ่มต้นของ state ก็คือผมจะกำหนดเป็น false ก่อน ก็หมายถึงว่ายังไม่ต้องแสดง sidebar ออกมานะครับผม ทีนี้นะครับ เวลาที่เรามีการกดใช่ไหมฮะ เออ ก็คือกดที่ไอตัวนี้ นี่นะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะ ไอ icon bars นะครับ ก็คือเนี่ย ตัวนี้นะฮะ ผมเนี่ยจะให้เปลี่ยนนะครับจากไอตัว state ที่เป็น false เนี่ยนะครับ ให้มันเป็น true ซึ่งวิธีการก็คือผมต้องเอาฟังก์ชัน set is toggle เนี่ยมานะครับ แล้วก็เราจะมีการใช้นะครับexclamation mark นะครับ หรือว่าแปลว่าไม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วย state ของเรา ซึ่งพอfalse นะครับ มันมาบวกกับ false นะเพราะว่าค่าเริ่มต้นเป็น false ใช่ไหม แล้วเรามีการใช้ตัวเครื่องหมายตกใจ มันก็หมายถึงไม่หรือว่า false นะครับ เวลา false เนี่ยมาบวกกับ false มันจะกลายเป็น true ก็คือกลายเป็นจริงนั่นเองนะครับ มันก็คือเป็นการ toggle นะ เออ state ให้กลายเป็น true นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ทีเนี้ยนะครับผมก็ต้องเอามาเช็คนะ เออ ถ้าเกิดว่ามันมีการ toggle เป็น true ใช่ไหมครับ ผมก็จะให้ตัว nav ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือจากเดิมที่ display มันเป็น none ใช่ไหม ผมจะให้มันกลายเป็น block นั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อน ternary operator inline style react นะครับ อ่ะ โอเค มาดูวิธีการเช็คก่อน นะฮะโอเค วิธีการเช็คก็ตามนี้เลย เราก็ดึง state มานะฮะ ดึง state มาปุ๊บนะครับ แล้วก็เราจะเช็คแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่า is toggle เนี่ย มันเป็น true จริงใช่ไหม เราก็จะให้ display เป็น block นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมต้องลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ตัดมาใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วผมจะ copy ตัวนี้มาปึ๊บ โอเค colon นะครับ แล้วก็เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ นี่เราก็เช็คแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น true ก็ให้ display เป็น block ถ้าเกิดว่าเป็น false ก็เป็น none เหมือนเดิมนะครับ กด save นะครับ ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บ ทุกคนลองกดดูปุ๊บ เห็นป่ะนะครับ นี่เราก็สามารถกด toggle ได้ เห็นไหมนะครับผม เนี่ย เป็นการเช็คแบบง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ปุ่ม close นะครับ ปุ่ม close เนี่ยก็ง่ายๆเลย เวลาที่เรามีการกดที่ตัวนี้ใช่ไหมนะครับ close ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เราจะเปลี่ยนนะครับให้มันเป็น false นั่นเองนะเราก็ set is toggle นะครับผม เราก็จะกำหนดให้มันเป็น false นะ แค่นี้นะครับผม โอเค แล้วเราก็เรียกใช้ตรงนี้นะครับ ก็ลองมาดูกัน นี่เห็นไหมผมกดเปิดออกมานะครับ กดปิดไป เห็นปะนี่นะครับ หรือจริงๆเราจะทำอีกก็ได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดใช่ไหม เราก็เซตตัวtoggle เนี่ยให้มันเป็น true นะครับ แบบนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ต้องการทำ toggle นะ เราก็กดได้อย่างเดียว เห็นปะเราจะไม่สามารถกดปิดได้ ถ้าจะปิดก็ต้องมากดตรงนี้นะครับ จะทำแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำแบบ toggle แบบนี้ก็ได้ ก็คือกดเปิดปิดแบบนี้ได้นะครับผม นี่เห็นไหมนะครับว่า คือเวลาทุกคนเนี่ยเปลี่ยนจากการเขียน JavaScript นะมาเป็น React นะครับผม ก็คือทุกคนจะต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างต่างกันใน JavaScript นะครับ นี่ทุกคนมาดูนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ copy โค้ดตัวนี้มาให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าใน JavaScript คือเราเขียนอย่างนี้ใช่ไหมนี่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็แค่ get element by id นะ ก็คือ get id sidebar my sidebar มานะครับ ทีนี้ก็สร้างฟังก์ชัน 2 ตัว ฟังก์ชันในการเปิดก็คือเราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงตัว display นะครับ ถ้าเท่ากับ block ก็ให้เป็น none ถ้าไม่เท่ากับ none ก็เป็น block อะไรแบบนี้นะ เนี่ยก็เป็นการทำเปิดปิดเนี่ยลองมาดู เนี่ยเห็นป่ะก็จะเหมือนกันสามารถ toggle ได้ อันนี้ก็เป็นการทำ toggle ใน JavaScript ส่วนการ close ก็คือเนี่ยกำหนด display เป็น none นะครับ เออ นี่ฮะ ก็เนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพกันชัดมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดเราจะแปลงพวก template แล้วเราไปเจอ เนี่ยอย่างเช่นลูกเล่นการทำ toggle อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะต้องเขียนแบบนี้นั่นเองนะ ซึ่งใน React มันก็จะมีเรื่อง state อะไรพวกเนี้ยมาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เนี่ยใช้ternary operator ในการเช็คเงื่อนไขแบบบรรทัดเดียวแบบนี้นะ อย่างเช่นตรงเนี้ยก็คือเช็คตัว inline style นะครับแบบนี้นะครับ ถ้า toggle เป็น true ก็กำหนด display เป็น block นะครับ ถ้าเป็น false ก็ display เป็น none ประมาณนี้นะครับโอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนมาพูดถึงเรื่องของการทำลูกเล่นนะใน ReactJS นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนจะเปลี่ยนจาก JavaScript มาใน ReactJS ก็ไปเรียนนะครับ พวกเนี้ย state use state เนี่ยคือได้ใช้แน่นอนนะครับ อ่ะก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ